ส่วนตัวที่ได้กลิ่นครั้งแรกอะไม่ชอบเลย โอ้โหหอมมากอะทุกคนจริงๆนะ ฉีดแล้วเหมือนไปเดินตากฝนพรำๆที่กรุงลอนดอนอะใครชอบติดทนกลิ่นวานิลาเข้มๆตึงๆนะ ตัวนี้คือเหมาะเลยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับหน้าฝนมากๆว่าถ้าเกิดคุณฉีดหน้าร้อนอะมันจะแรงไปน้ำไฟโลคือเหมาะกับหน้าฝนและคนที่ชอบความแบบความเย็นสบายๆ ถ้าคุณดูอยู่คุณต้องไปหาซื้อมาฉีดในฤดูฝนนะ จริงๆ ตัวนี้หอมมาก work มากๆ ไม่ได้อวยไปเลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายครั้งนะคะ ครั้งนี้นะคะฝ้ายก็มาพร้อมกับการรีวิวน้ำหอมเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนตกเยอะนะคะฝ้ายก็เลยได้เหมือนแบบเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ว่าเฮ้ยอยากจะรีวิวน้ำหอมที่เหมาะกับหน้าฝน เหมาะกับแบบการฉีดในฤดูฝน ฉีดแล้วแบบเข้ากับกลิ่นฝนอะไรประมาณนี้นะคะ การฉีดน้ำหอมหน้าฝนน่ะมันให้ความรู้สึกแบบหอมฝนหอมทั้งตัวเราบรรยากาศรอบข้างมันจะหอมไปหมดเลยประมาณนี้เนาะจะมีกลิ่นไหนบ้างนะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนเริ่มคลิปอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้ฝ้ายด้วยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายขอเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Diptyque นะคะ Philo Cos นะคะ
ใช้คอ
ตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ฝ้ายรู้สึกว่ามันเขียวมากๆ คือส่วนตัวที่ได้กลิ่นครั้งแรกอะไม่ชอบเลย มันเขียวแบบเหมือนเอาใบไม้มาแบบมาบี้เล่นอะแล้วดมกลิ่นอะคือมันคือกลิ่นนั้นเลยนะ มันคือความเขียวเขียวคือธรรมชาติและเขียวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอฉีดไปสักพักนึงเนี่ยความเขียวจะ drop ลงมา แล้วก็จะเป็นความแบบความหอมนวลๆมีกลิ่นของมะพร้าวเข้ามาแทน มีกลิ่นของแบบเหมือนหญ้าที่เพิ่งโดนน้ำฝนไปใหม่ๆหญ้าที่เพิ่งตัดแล้วมีกลิ่นน้ำฝนประมาณเนี้ย คือมันจะมีความแบบเขียวแต่เขียวเย็นๆนะว่ามันเหมาะกับหน้าฝนดีนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เขียวแรงตลอด มันจะแค่แรงแค่กลิ่นเปิดสักพักหนึ่งอ่ะมันจะนวลขึ้นแล้วก็จะนุ่มขึ้น แล้วก็จะให้ความรู้สึกว่าเราเป็นคนแบบธรรมชาติธรรมชาติดีนะคะ ต่อไปตัวที่2นะคะ คือตัวนี้ค่ะ my burberry edp นะคะ ตัวนี้เป็นขวดที่เป็นน้ำสีออกน้ำตาลทองๆนะคะ แล้วก็โบเขาว่าจะเป็นสีครีม ตัวนี้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของ My Burberry นะคะ ที่เขาจะมี My Black My Blush My EDP แล้วก็ My EDT นะคะ สาเหตุที่เลือกตัวนี้มาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแม้แต่ทางแบรนด์เขาเองก็ยังเคลมมาเลยว่าเป็นกลิ่นที่แบบ inspire มาจากสวนแบบหลังฝนตกในเมืองลอนดอน เป็นช่วงที่แบบทุกอย่างมันจะมีความเย็นเย็นชื้นชื้นมีความหอมหอมกลิ่นเหมือนแบบโอ้โห คือหอมมากอะทุกคนจริงๆนะกลิ่นโคตรจะเมืองผู้ดีเลยอะตัวนี้เป็นกลิ่นที่คล้าย My Burberry Black เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความบางลงมากว่ากลิ่นเขาจะไม่ได้แรงเท่ากลิ่นเขาจะ soft ลงเหมือนสมมติถ้าเกิดเราให้ Black 100% ใช่ปะตัวนี้จะ drop มาเหลือประมาณ70 แล้วก็จะแบบมีความหอมหรูนุ่มนวลขึ้นแล้วก็หวานอ่อนๆ Black มันจะหวานเข้มไปหน่อย ตัวนี้จะหวานกำลังดี ฉีดแล้วเหมือนไปเดินตากฝนพรำๆที่กรุงลอนดอนน่ะคือจะมีความแบบเย็นของอากาศ ความผู้ดีความหรู ตัวนี้ชอบมากอวยมากเพราะว่าหอมจริงๆนะคะ ชอบมากๆ แล้วก็ต่อไปตัวที่3นะคะคือตัวนี้ค่ะเอรินนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Tender Vanille นะคะ เป็นขวดน้ำแบบสีเหมือนน้ำองุ่นหน่อยอะมันจะมีความม่ ม่วงๆเนาะคือเป็นสีน้ำองุ่นแหละทุกคนคล้ายๆแบบไวน์อะไรประมาณเนี้ยตัวนี้เล่าให้ฟังก่อนสาเหตุที่รู้สึกว่าเหมาะกับหน้านี้นะคะเพราะว่าเป็นกลิ่นของวานิลาที่เข้มมากๆใครชอบวานิลาต้องชอบตัวนี้มากๆแน่นอนเลยนะคะที่ฝ้ายเลือกมาวันนี้เพราะรู้สึกว่าแบบกลิ่นของความแบบความนุ่มวานิลามันเหมาะกับฝนดีเหมือนแบบวันที่ฝนตกหนักๆมีความแบบท้องฟ้าครึ้มๆหน่อยไม่ได้โปร่งมากไม่ใช่ตกอ่อนๆอะไรเงี้ยเหมาะกับแบบเวลาแบบไปเที่ยวกลางคืนแล้วฝนตกอะไรเงี้ยคือมันแน่นอะมันแน่นมากๆอะใครชอบติดทนกลิ่นวานิลาเข้มๆตึงๆนะเหมือนแบบ thunderstorm ประมาณเนี้ยเปรียบเทียบเนาะตัวเนี้ยคือเหมาะเลยนะคะและตัวต่อไปนะคะคือเจ้าตัวนี้ค่ะ gucci bloom นะคะเห็นขวดไหมตัวนี้จะเป็นขวดแบบ limited หน่อยนะคือฝ้ายไปได้มานะคะคือตัวปกติฝาเขาจะเป็นเหมือนแบบหัวสเปรย์กดๆไปใช่ปะแต่ตัวเนี้ยเขาจะมีเป็นสายฉีดแบบนี้ทุกคนแบบมีความวินเทจเนาะอันนี้คือเขาล็อกไว้อยู่นะคือแบบกดลงไปอ่ะมันจะไม่ออกหรือว่าแบบฉีดตรงนี้มันจะไม่ออกแต่ถ้าเกิดเราบิดอย่างนี้นะฟึบมานะคะคือการเปิดหัวน้ำหอมใช่ปะแล้วฉีดแบบนี้มันจะออกฟึบฟึบเห็นปะ มันคือเหมือนแบบฉีดน้ำหอมสมัยก่อนแบบนี้เลิศมากนะคะแล้วพอใช้เสร็จก็ปิดเนาะก็จะเป็นแบบนี้เก็บเอาไว้ได้สวยงามคือฉีดแล้วกลิ่นฟุ้งหอมมากตัวเนี้ยเหมาะกับหน้าฝนมากๆเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ฝ้ายรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณฉีดหน้าร้อนอ่ะมันจะแรงไปมันจะมึนไปตัวนี้เหมาะกับความแบบความเย็นความเปียกความอับความชื้นๆหน่อยอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะตัวนี้เป็นกลิ่นของดอกไม้ไทยนะคะคือจะมีกลิ่นแบบมะลิซ่อนกลิ่นเป็นดอกไม้ที่กลิ่นแรงมากๆคือเดินผ่านเราได้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยแม้จะเป็นดอกเล็กๆอะคือเราก็ได้กลิ่นแล้วนะคะตัวนี้เหมือนเขาอัดมาแบบเยอะมากในขวดนี้มันก็จะมีความแบบความฟุ้งกระจายตัวที่ดีมากๆเพราะรู้สึกว่าการใช้น้ำหอมในหน้าฝนอะการที่ฝนมันตกอะมวลบรรยากาศความชื้นอะมันจะเยอะขึ้นการใช้น้ำหอมประเภท EDP อะการกระจายตัวของน้ำหอมอะมันจะดีขึ้นกว่าพวกแบบฤดูร้อนที่เราใช้ EDT จะเหมาะกว่าเพราะมันจะโปร่งนึกออกไหมการกระจายตัวของ EDP อะในความชื้นอะมันจะดีกว่าเพราะรู้สึกว่าแบบการได้กลิ่นน้ำหอมที่เป็นแบบเป็นประมาณเนี้ยแล้วอยู่ในหน้าฝนในอากาศเย็นๆมีความชื้นๆอะมันดูแบบมันดูเข้าอะตัวเนี้ยฉีดแล้วเหมือนแบบใส่ชุดสวยๆไปเดทบนร้านอาหารบนตึกชั้นสูงๆแล้วแบบนั่งริมหน้าต่างแล้วก็แบบหน้าต่างใกล้ๆเราใช่ปะฝนมันสาดลงมาแล้วก็จะมีน้ำฝนไหลตลอดเวลาคือมันจะเย็นข้างนอกใช่ปะแล้วข้างในก็เย็นเพราะเป็นแบบเป็นเหมือนห้องแอร์ใช่ไหมคะแล้วก็อยู่แบบท่ามกลางใต้แสงเทียนชุดสวยๆกลิ่นเนี้ยฟุ้งมากเหมาะมากเหมาะกับความเย็นเหมาะกับฝนตกเหมาะกับแบบบรรยากาศแบบประมาณนั้นนะอึมครึมครึมครึมแต่ว่ามีความเซ็กซี่หน่อยๆอย่างเงี้ย gucci Bloom คือคำตอบเหมาะมากๆต่อไปก็มาถึงกลิ่นที่5นะคะคือเจ้าตัวนี้ค่ะตัวนี้คือ Chanel Number 5 L'Eau นะคะ L'Eau ที่แปลว่านามนะคะ LEAU นะคะตัวนี้สังเกตได้ว่าไฟใช้ใกล้หมดแล้ว อันนี้เหลือน้อยมาก ตัวนี้ที่เอามาพูดรู้สึกว่าเป็นตัวที่แบบมีความเป็นแบบเป็นน้ำน้ำเป็นความโปร่งๆจาก Chanel นะคะ คือแบรนด์รักของฝ้ายเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นแบบโทนโปร่งๆนะ ที่พูดมาก่อนหน้านี้ 4 ตัวแรกอะคือแบบกลิ่นจะแน่นทุกตัวเลยนะคะ มีความแบบแบบแรงๆหน่อย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะแบบจะบางขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะเป็น EDT ด้วยนะคะ คือน้ำหอม Chanel อะเขาจะมีเอกลักษณ์คือจะเป็นกลิ่นโทนออกแป้งๆแบบกลิ่นความแป้งๆกลิ่นความแบบโปร่งๆสว่างๆกลิ่นแบบ high class หน่อยผู้ดีมีคลาสคลาสสิกบางๆกลิ่นไม่ฟุ้งมากตัวหอมโดยธรรมชาติประมาณนี้น้ำไฟโลคือเหมาะกับหน้าฝนและคนที่ชอบความแบบความเย็นสบายๆแบบไม่เลี่ยนเกินไปไม่แรงเกินไปโปร่งๆเย็นๆนะคะ แป้งๆนี่คือคำตอบเลยค่ะและมาถึงตัวสุดท้ายนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Jo Malone English Oak and Hazelnut นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ขอพูดหน่อยเถอะว่าคุณผู้ชาย ถ้าคุณดูอยู่คุณต้องไปหาซื้อมาฉีดในฤดูฝนนะ จริงๆ ตัวนี้หอมมาก work มากๆ ไม่ได้อวยไปเลย ตัวนี้เหมาะกับคุณผู้ชายที่แบบเป็นสายแบบลุยๆทะมัดทะแมง แต่ว่าแบบก็เป็น look daddy คือปกป้องได้มีความอบอุ่นเป็นผู้ชายอบอุ่นเลยมาเนี้ยกลิ่นเนี้ยนึกถึงใครไปไม่ได้นะ นึกถึงพี่ติ๊กเจดส่วนตัวฝ้ายนะฝ้ายนึกถึงพี่ติ๊กเจดแบบมีความเป็น daddy แต่ก็แบบเป็นนักลุยป่า สายบุกสายลุยสายตะลุยอ่อนโยนพูดครับพูดขาประมาณนี้นึกออกปะ เขินทำไมจะเขินทำไมประเด็น ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เหมือนกลิ่นของผืนป่าที่เหมือนแบบเพิ่งโดนฝนตกไปอะคือฝนเพิ่งตกในป่าไปเดินป่าแล้วจะมีกลิ่นของดินกลิ่นของแบบเปลือกไม้ต้นไม้มีความ woody woody earthy earthy บางๆวันนี้นะคะ คือแบบกลิ่นหอมผืนป่ามากอะนี่เป็นทาซานหรือเปล่าชอบผืนป่า แต่มันหอมมากเลยนะ ตัวนี้ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นผู้หญิงเท่ผู้หญิงแมนผู้หญิงแบบมีความแบบทะมัดทะแมงอะไรเงี้ยฉีดตัวนี้ก็เหมาะเลยนะคะ แต่ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายเป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงหวานไงตัวนี้ฝ้ายจะไม่ฉีดฝ้ายจะให้แฟนฝ้ายฉีดแล้วจะไปดมเขาแทนนึกออกปะคือมันหอมแบบหน้าซุกหน้าดมกลิ่นแบบเขาดูปกป้องเราได้ประมาณนี้แล้วก็กลิ่นไม่ซ้ำใครเลยคือมันจะไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่แบบมันแมนเกินไปไม่ใช่แบบเป็นกลิ่นแมนแมนกลิ่นผู้ชายจริงๆอะไรเงี้ยตัวนี้จะมีความแบบยูนิเซ็กนะแต่ว่าจะเอ็นเอียงไปทางผู้ชายหน่อยตัวนี้นะคุณฉีดนะแล้วอยู่ในห้องที่ฝนตกหรือไปเดินตากฝนกันนะเขาไม่กอดไม่ซุกให้มันรู้ไปจริงๆทุกคนที่เห็นว่ามันหายไปเนี่ยฝ้ายไม่ได้ฉีดเองนะฝ้ายฉีดให้แฟนให้หมดเลยแบบบังคับอะเรียกนางมาฉีดอะไรเงี้ยมันหอมจริงอะคืออยากดมเขาตลอดเวลาถ้าเกิดเขาฉีดกลิ่นเนี้ยไม่เวอร์นะโอเคค่ะทุกคนครบ6กลิ่นแล้วนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครมีอยากแบบแนะนำเพิ่มเติมนะคะนอกจาก6กลิ่นนี้นะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะคะเผื่อแบบเอ้ยป้ายยากันไปป้ายยากันมาเนาะแต่ว่า6กลิ่นนี้เนี่ยสำหรับฝ้ายเนี่ยมันเหมาะกับหน้าฝนสำหรับฝ้ายมากๆเลยนะคะ confirm ว่าหอมจริงๆนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ